พามาดูอาจุม่าแกะหอยเป๋าฮื้อ มาทำซาซิมิหอยเป๋าฮื้อ หวานฉ่ำ สดสดจากทะเลเจจู เขาขายเป็นคู่ คู่หนึ่งอยู่ที่ 20,000 วอน ตัวเดียวเขาไม่ขายนะ เขาขายเป็นคู่ หอยเป๋าฮื้อเหล่านี้ถูกจับมาโดยแฮนยอ แฮ แปลว่าทะเล ส่วนยอน แปลว่าผู้หญิง ซึ่งเอาคำสองคำนี้มารวมกันแล้ว แปลว่าผู้หญิงแห่งท้องทะเลค่ะ ในจานที่เสิร์ฟมาให้จะมีสาหร่าย หอมหัวใหญ่ และวาซาบิค่ะ ดูความลื่นของเนื้อ คีบยากมาก พยายามแล้วพยายามอีก แต่หากได้ลองชิมรสชาติแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน ทั้งหนึบทั้งอร่อยเลยค่ะ
비교하지 마, 밤을 새자고 완전 똑같은 색깔로 맞춰. 가위바위보 떠날 땐 다이다리 꽃 집에 가는 거야 어때 이제 bye bye bro. I feel like some.